อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นถกเถียงกันของทางฝั่งชาวกัมพูชาก็คือกรณีของเสียมเรียบที่จะต้องพึ่งพาเมืองไทยอยู่ค่อนข้างมากไม่งั้นก็เงียบธุรกิจล้มหายได้หมดเลยทีเดียว เรื่องนี้นะครับเปิดมาจากความคิดเห็นที่พูดถึงว่าคือถ้ากัมพูชาเลือกที่จะตัดขาดกับไทยแบบไม่พึ่งพาอะไรหรือว่าในสัดส่วนที่เยอะมากเนี่ยเสียมเรียบเป็นเหมือนสถานที่หรือเมืองแรกๆที่จะเป็นตัวโดนตัวแรกเลย ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนอย่างรวดเร็วตามไปด้วยเพราะว่าในด้านของการท่องเที่ยวและก็ supply chain การเชื่อมต่อทั้งหมดรายได้ของคนหาเช้ากินค่ำทุกอย่างที่เชื่อมโยงมาจากไทยทั้งนักท่องเที่ยวเองก็จะหายวับไปในพริบตา แต่เรื่องนี้เองนะครับทางฝั่งของคนที่โต้แย้งก็บอกว่าเสียมเรียบจะหันไปหาตลาดอื่นได้แหล่งตลาดอื่นไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีเวียดนามว่าแต่วางแผนปรับปรุงพัฒนานั่นจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้อยู่บ้างซึ่งเรื่องนี้ทางฝั่งของชาวเน็ตคนอื่นนะครับก็เข้ามายืนยันว่าที่ผมเห็นชัดๆตอนนี้ มันไม่มีนักท่องเที่ยวจากไทยนั่นแหละคือชัดเลย แค่ไม่มีนักท่องเที่ยวจากไทยเมืองของเราก็จะเงียบมันเป็นอย่างนั้นเลย ร้านอาหารปิดกันแล้ว ตลาดกลางคืนแทบจะไม่มีคนเดิน คนที่ขับรถตุกๆนั่งรอลูกค้าทั้งวันไม่ได้สักเที่ยวก็มีให้เห็นนะตอนนี้ พูดง่ายๆมันเหมือนย้อนกลับไปในช่วงสถานการณ์ก่อนหน้านั้นที่ปิดประเทศกัน ที่ทั้งเมืองมันจะเงียบกริบคือนั่นก็คือบทเรียนแล้วแต่บางคนยังคิดว่า กัมพูชาเราจะอยู่ได้เองผมมองว่ามันฝันไปหน่อยนะ อย่างไรก็ตามนะครับในมุมของคนที่เชื่อว่าไม่ล่มนะฮะยังไปต่อได้นะก็เข้ามาโต้แย้งก็บอกว่า เสียมเรียบนะไม่ต้องจะต้องพึ่งพาไทยเพียงลำพังประเทศเดียวขนาดนั้น อย่าลืมว่าคนจีนนี่มาเยอะสุดนะอันนี้คือเขาเอาความเป็นการที่นักเที่ยวจีนมาเยอะสุดมาอ้างนะฮะยกมาเป็นเหตุผล แถมในยุคหลังๆนะยังมีเกาหลีญี่ปุ่นฝรั่งยุโรปคนพวกนี้เขาไม่ผ่านไทยกันแล้ว คือถ้าเขาอยากจะมาจริงๆนะเขาบินตรงมาที่สนามบินใหม่ของเราได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวนักท่องเที่ยวหายหมดทางเลือกอื่นๆยังพอมีเพียงแต่เราจะต้องทำตลาดจริงจังอย่าปล่อยให้ตัวเลขมันขึ้นขึ้นลงลงตามกระแส คือถ้าเราบริหารดีไทยไม่มีเราก็ยังอยู่ได้ บางส่วนนะครับก็บอกว่าโอ้โหปากบอกว่าไม่อยากพึ่งพาไทย แต่ไปเดินตลาดดูสิผักผลไม้น้ำปลาขนมขบเคี้ยวของใช้ในบ้านแทบทุกอย่างป้ายภาษาไทยกันทั้งนั้นสร้างมาเพื่อรองรับใครเหรอเพื่อรองรับคนทางฝั่งไทยทั้งนั้นเลย นี่คือเสียมเรียบนะ แต่ป้ายภาษาไทยนะโผล่มาจากไหนสร้างมาเพื่อใครคงไม่ได้สร้างมาเพื่อชาวจีนหรอกมั้ง คุณคิดว่าราคาของมันจะพุ่งขนาดไหนคนจนต้องเดือดร้อนก่อนแน่ๆอยากรักบ้านเกิดนะแต่ว่าสุดท้ายคนเล็กคนน้อยนี่แหละที่จะรับผลที่มันจะเกิดขึ้น ขณะเดียวกันความเห็นของอีกฝั่งนะฮะก็มองว่า คนที่กลัวไทยอยู่นะกลัวว่าไทยจะหายไปนั่นนะคือคนที่อ่อนแอเอ้าทำไมถึงมองเงี้ย เราจะต้องสร้างของเราเองให้ได้ไม่ใช่ไปพึ่งพาให้เขา มาที่ประเทศของเราหรือว่าส่งนักท่องเที่ยวมาที่ประเทศของเราจะเจ็บมันก็ต้องยอมเจ็บไปก่อน อย่าลืมว่าประเทศของเรายังมีทรัพยากรมีที่ดินมีโอกาสคือถ้าเราไม่เลิกพึ่งไทยตั้งแต่วันนี้อีกสิบปีเราจะยังติดอยู่ใต้เงาของไทยการท่องเที่ยวของไทยเหมือนเดิมถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกจากจุดนี้ เสียมเรียบนะเคยผ่านยุคที่ไม่มีการท่องเที่ยวเลยนะในช่วงก่อนหน้านั้นผลก็คือทั้งเมืองก็ไม่ได้ต่างจากการเป็นเมืองร้างอย่างการที่ไม่มีนักท่องเที่ยวนี่แหละ กว่าที่จะฟื้นขึ้นมาได้มันต้องใช้เวลายาวนานตอนนี้เรามีโอกาสพัฒนาแล้ว คือถ้าเลือกตัดจากไทยณตอนนี้แล้วไปเริ่มต้นใหม่จากการที่พื้นฐานเรามีสนามบินใหม่ที่จะดึงดูดผู้คนมากมายเข้ามาได้เองได้นั่นดูจะเป็นวิธีที่ดีกว่าเยอะผมไม่อยากให้ลูกหลานย้อนกลับไปสู่อดีตอีกครั้ง เราต้องออกจากตลาดใกล้บ้านอย่างไทยให้ได้แล้วในยุคนี้ บางส่วนนะครับก็บอกว่าคนไทยที่มาเสียมเรียบเนี่ยบางทีเขาก็ใช้เงินไม่เยอะหรอกกินข้าวจ่ายเงินในแต่ละร้านนี่ห้าสิบหนึ่งร้อยบาทต่อมื้อเท่านั้นโอ้โหอันนี้ก็เกินไปนะคนไทยใช้เงินเยอะก็มี เรื่องนี้ในมุมของคนที่โต้แย้งนะครับก็บอกว่าคุณนะไปคิดว่าต่อหัวคนไทยกินข้าวจานละห้าสิบหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมประมาณเนี้ย แต่รวมๆแล้วจำนวนนะสิคุณต้องควรจำนวนเข้าไปด้วยนะ จำนวนที่มีอยู่ของคนไทยที่มานี้เยอะพอสมควรนะรวมๆกันนี่เป็นล้านดอลลาร์ต่อปีนะคุณ คือถ้าเราตัดขาดแล้วคิดว่าตัวเองชนะไทยเนี่ย สุดท้ายมันจะกลายเป็นหนังตลกที่ไม่มีใครหัวเราะเลยนะ เพราะเราตัดขาดรายได้เล็กๆแต่จริงๆมันสำคัญต่อชีวิตคนเป็นหมื่นๆคนเลยทีเดียว บ้างก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าผมมองว่าการตัดขาดกับไทยเนี่ยมันคือความเสี่ยงระดับประเทศเลยนะมันไม่ใช่แค่ตัวเมืองใดเมืองหนึ่งที่จะไปพึ่งพาไทยอย่างเดียวเพราะเรายังไม่พร้อมทางเศรษฐกิจเลยเราไม่ได้มีอุตสาหกรรมใหญ่คือไม่ได้มีท่าเรือน้ำลึกที่แข็งแรงพอ ทีนี้พอหันไปพึ่งตลาดอื่นน่ะ ต้นทุนจะสูงกว่าไทยหลายเท่า ถ้าเราอยากจะตัดจริงๆควรจะเตรียมเวลามากกว่านี้ตั้งแต่ตั้งห้าปีสิบปีค่อยไปมีปัญหาค่อยไปตัดขาดกันปรับโครงสร้างก่อนไม่ใช่มาทำแบบหักดิบแบบนี้ เพราะคนยากจนจะล้มก่อนนะสิจะล้มก่อนที่ประเทศจะตั้งตัวตั้งหลักอะไรใดๆได้ คือถ้าเรากลัวที่จะพึ่งพาไทยมากนักเนี่ยก็ควรจะหันไปทำให้มันสมบูรณ์แบบก่อน แต่จากที่เห็นก็คือเอาแค่การเกษตรภายในประเทศเราไม่ได้ทำได้เทียบเท่าไทยเลยนะ แค่เกษตรภายในประเทศเราต้องจริงจังมากกว่านี้ก่อนที่จะไปตัดขาดจากเขาเกษตรในประเทศนี้ต้องต้องหล่อเลี้ยงได้ทั้งหมดทั้งมวลทำโรงงานแปรรูปเองให้มันได้จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาไทย เอาสินค้าในประเทศมาแทนของไทยให้มันได้บ้างแต่ตอนนี้ที่เห็นนี่คือมันไม่ได้บ้างอะดิ อย่างน้อยๆอาหารพลังงานต้องพึ่งตัวเองได้มากขึ้น ไม่ใช่ว่าห้ามไทยพยายามจะไปตัดกับไทย แล้วเราดันหันหัวไปอีกทางก็ไปติดกับดักจีนอีกก็ไม่ได้นะแบบเนี้ย นั่นไม่ต่างอะไรจากการเปลี่ยนเจ้านายเฉยๆเปลี่ยนนักลงทุนเฉยๆมันไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริงเอาซะเลย ขณะที่เรื่องนี้เองนะครับมีคนแสดงความเห็นเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่า สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคนที่เจ็บที่สุดจากการที่บ้านเรามีปัญหากับไทยคือคนงานโรงแรมและบริการที่อยู่ในเสียมเรียบนี่แหละพนักงานทำความสะอาดพนักงานต้อนรับบาร์เทนเดอร์ คนขับรถตุ๊กๆแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างรายได้ที่พึ่งนักท่องเที่ยววันต่อวันนี้เรียกว่าเงียบกริบ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของที่ระลึกตลาดกลางคืนร้านอาหารริมถนนแม้กระทั่งผู้รับเหมาแรงงานก่อสร้างที่ทำงานตามโปรเจกต์ตามแหล่งท่องเที่ยว คือตัวเลขจ้างงานในภาคท่องเที่ยวของเรานี่หลายแสนคนนะมันเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกันพอสมควรพอตัดจากไทย มันก็เป็นอะไรที่ส่งผลต่อคนหมู่มากพอสมควรเลยทีเดียว บ้างก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า แต่การที่พยายามจะไปหลุดจากไทยจากการพึ่งพาไทยแบบทันทีแบบเนี้ย มันอาจทำให้กัมพูชาของเราพึ่งพาแหล่งใหญ่รายอื่นแทน เช่นการรับเงินทุน หรือว่านักท่องเที่ยวจากจีน หรือแม้กระทั่งการนำเข้าสินค้าจากที่ที่ไกลขึ้น ซึ่งทำให้การพึ่งพาเปลี่ยนรูปแต่ทุกอย่างไม่ได้หายไปเลยเราแค่เปลี่ยนไปเลือกที่อื่น ผมไม่ได้มองว่ามันจะเปลี่ยนได้นะ คือคนนี้ก็มีความเชื่อนะครับว่าสิ่งที่กัมพูชาทำอยู่เนี่ยแค่เอาไทยออกไปหรือว่าให้ไทยมาเข้ามามีอิทธิพลในประเทศน้อยลงแค่นั้นเอง แต่มันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่าชัวร์ว่ามันค่อนข้างจะไปทางจีนซึ่งถ้าเป็นการพูดถึงนักลงทุนที่สามารถลงทุนในสเกลใหญ่ๆได้ขณะเดียวกันนะครับก็มีคนมาให้ความเห็นนะครับว่าคุณต้องดูตั้งแต่ระยะกลางจนถึงยาวขึ้นไปตั้งแต่หกเดือนจนถึงสองปีเลย คือถ้ามีปัญหากันยาวๆนะเสียมเรียบ ได้ย้ายสลับบทบาท จากเมืองท่องเที่ยวไปเป็นเมืองแบบอื่นแน่นอน แน่นอนว่าการมีนครวัดอยู่มันก็จะยังคงอยู่แบบนั้นนั่นแหละ แต่การลงทุนใหม่อาจจะชะลอในทางกลับกันบ้านเราเองอาจจะต้องเร่งหาแหล่งนักท่องเที่ยวใหม่ให้มันได้จีนเกาหลียุโรปให้มันชัดมากกว่านี้ แล้วก็เร่งแผนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับกับตลาดระยะไกลให้พึ่งพาตนเองได้มากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามมันก็ดูจะต้องใช้เวลา แล้วก็เงินทุนอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว บ้างก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า เสียมเรียบเกี่ยวพันกับไทยตั้งแต่พวกผักผลไม้วัตถุดิบบางชนิดสินค้าขนาดเล็กคือมักจะมาจากไทยทั้งนั้นแหละ อย่างแค่การปิดทางการค้าเนี่ยมันก็สร้างช่องว่างซึ่ง เราก็ต้องหาทางมาเติมเต็มให้มันได้แล้วนะต้นทุนราคาดันสูงขึ้นอีกต่างหากอุตสาหาเติมเต็มได้ หรือระดับท้องถิ่นเองมันก็ไม่ได้สามารถที่จะมารองรับได้แทนไทยได้โดยทันทีขนาดนั้น บ้างก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าแต่นักท่องเที่ยวจากไทยเท่าที่ผมเห็นนั้นนักท่องเที่ยวจากไทยเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวระยะสั้นมากกว่านะเป็นมาเที่ยวกันหลักสัปดาห์บางที one day trip ก็ยังโผล่มามีให้เห็นโอ้โห one day trip เลยเหรอมาเที่ยววันเดียวกลับไทยอย่างนี้เหรอ โดยเขาก็บอกนะครับว่า แต่ว่ากลุ่มประเทศอื่นๆที่อยู่ไกลมากกว่านั้นเขามาอยู่นานกว่านั้นนะมากกว่าที่จะ one day trip หรือไม่กี่วันหรือแค่ไม่กี่สัปดาห์ขณะเดียวกันทางฝั่งของชาวกัมพูชาที่รักบ้านเกิดของเขานะ ก็เปิดประเด็นลึกเข้าไปอีกนะครับอย่างดุเดือดก็บอกว่า อย่ามองไทยแค่คู่ค้าแต่ไทยน่ะเป็นที่ที่แรงงานบ้านเราไปทำงานด้วยมันกลับไปกลับมาเอาทักษะกลับมาด้วยอย่างเช่นการ ที่มีทักษะการบริการโรงแรมร้านอาหารร้านกาแฟพนักงานจำนวนมากในเสียมเรียบนะเคยไปเก็บประสบการณ์ที่ไทยมาก่อนคือถ้าเราไปตัดขาดมันจะไม่ใช่แค่รายได้ที่หายไป แต่มันหมายถึงว่าคนรุ่นถัดไปทักษะใหม่ๆคือก็จะไม่ได้อิงกับไทยถ้ายังปิดกันอยู่แบบนี้นะ มันจะไม่ได้อิงกับไทยมาตรฐานก็จะเริ่มฉีกหนีต่างกันไปเรื่อยๆ ถ้าคนสักรุ่นหนึ่งไม่ได้อิงอะไรกับไทยเลยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเราจะต่างกันพอสมควรเลยนะ ขณะที่บางส่วนนะครับเขาบอกว่า คุณอย่าลืมว่า นักท่องเที่ยวไทยที่มาที่เสียมเรียบเนี่ยไม่ได้แค่มาเที่ยวนะ แต่ยังมาสร้างดีมานด์ใหม่ๆเช่นพวกความนิยมในอาหารเครื่องดื่มสินค้าแฟชั่น ที่ทำให้ตลาดท้องถิ่นคึกคักได้มากกว่า คือถ้าคนกลุ่มนี้หายไปบรรยากาศในเมืองก็อย่างที่เห็นอยู่ว่ามันเงียบเหงากว่าที่คิดเยอะเลย เพราะว่าตลาดท้องถิ่นสูญเสียแรงกระตุ้นในการพัฒนาไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าเมืองท่องเที่ยวต้องมีโรงพยาบาลการแพทย์ที่ทันสมัยคนไทยผมมองว่าค่อนข้างมีบทบาทตรงนี้มากๆทั้งการนำเข้าทุกอย่าง หรือแม้กระทั่งคนไข้บางคนบินจากเสียมเรียบไปไทยเพื่อรักษา ถ้าเราไม่มีอะไรเกี่ยวกับไทยเลยจะเกิดปัญหาด้านสาธารณสุขในเมืองนี่แหละเพราะมาตรฐานการแพทย์ไม่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก คนท้องถิ่นพอได้แต่ถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเราเอาไม่ทันแน่นอน คือหลายคนไม่เคยมองว่าสื่อท่องเที่ยวของไทยเองก็ มีพลังในการโปรโมทให้กับเสียมเรียบเยอะอยู่พอสมควร หลายคนพยายามปฏิเสธว่าของของเรามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไทยนครวัดโด่งดังอยู่แล้วแต่ในยุคปัจจุบันเราต้องยอมรับเลยว่ารายการทีวีเนี่ยมันปรากฏทางฝั่งไทยเยอะ ไหนจะบทความเกี่ยวกับท่องเที่ยวบล็อกเกอร์ไทยที่ดันภาพลักษณ์เมืองของเราออกไปสู่สายตานักท่องเที่ยวระดับภูมิภาค คือถ้าเราไปตัดสัมพันธ์กันเลยสื่อไทยก็จะไม่พูดถึงเราอีกต่อไปนะคือไม่พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวของกัมพูชาอีกต่อไปแต่ไปพูดถึงเรื่องอื่นแทน แล้วเราจะ พึ่งแต่ตลาดจากจีนเหรอมันก็ไม่ได้อีกถ้าตลาดจีนมีปัญหาเนี่ย เราก็จะเจ็บหนักกว่าเดิมซะอีก ความคิดเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าคือถ้าเป็นในแง่ของโรงแรมหรือ สถานที่ก่อสร้างที่เสียมเรียบ วัสดุอุปกรณ์อย่างที่เห็นอยู่ก็นำเข้าจากทางฝั่งไทยเยอะ ถ้าหายไปโดยทันทีหรือว่าติดปัญหาอย่างที่เป็นอยู่ต้นทุนมันจะสูงขึ้น หรือจะเห็นได้ว่าหลายๆโครงการก็จะชะลอตัวไว้ก่อน จะไปนำเข้าจากเวียดนามหรือจีนที่อยู่ไกลกว่าก็ไม่คุ้มค่าที่จะทำธุรกิจเล็กๆจะไม่สามารถแบกรับต้นทุนได้ไหวแล้วก็การก่อสร้างรีโนเวทโรงแรม จะเป็นการทำที่ต้นทุนที่สูงขึ้น ถ้ามันไม่ได้เชื่อมโยงกับไทย การก่อสร้างการรีโนเวทโรงแรมโอ้โหสถานที่ที่พักของเราในสู้ทางฝั่งไทยไม่ได้แน่มันจะสะดุดตามๆกันไปหมด เมืองที่ควรพัฒนาจะดูหยุดนิ่งแทน เสียมเรียบเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวที่เป็นวงกลมของอินโดจีนด้วยนะ ที่มันจะต้องเชื่อมไทยลาวกัมพูชาเวียดนามด้วยซ้ำสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนหลายๆประเทศ ถ้าเราตัดไทยออกไปมันเหมือนตัดขาข้างหนึ่งหรือไม่ก็ขาใหญ่มากๆเลยทางด้านการท่องเที่ยว แพ็กเกจทัวร์ภูมิภาค แทบจะหายไป นักท่องเที่ยวที่อยากจะเที่ยวหลายประเทศในครั้งเดียวก็อาจจะตัดเสียมเรียบทิ้งออกไปเพราะว่าก็มองว่าไม่ได้สะดวกอีกต่อไป ขณะที่ความเห็นถัดมาเลยเขาก็บอกว่าผมเห็นด้วยอยู่หลายๆเรื่องนะแต่ผมไม่เห็นด้วยในเรื่องที่บอกว่านักท่องเที่ยวจากยุโรปจะไม่สะดวกถ้าเราไม่มีอะไรที่คอนเน็กกับไทย เพราะว่าเขาต้องไปต่อไฟล์จากกรุงเทพแต่ผมคิดว่านักท่องเที่ยวจากยุโรปที่อยากจะมากัมพูชาจริงๆนะทุกวันนี้เรามีสนามบินใหม่สนามบินแห่งใหม่ที่เปิดรองรับไฟล์ตรงจากจีนเกาหลีญี่ปุ่นได้สบาย วันหนึ่งสายการบินตะวันตกเองก็จะสามารถบินตรงมาที่เสียมเรียบหรือเมืองอื่นๆของเราได้ด้วยเช่นกันไม่จำเป็นต้องผ่านไทยตลอดไป การอ้างว่าขาดไทยแล้วตัดขาดโลกผมมองว่านี่คือมุมมองที่เป็นมุมมองยุคสมัยเก่าที่มันค่อนข้างจะแคบเกินไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้ก็ถูกโต้แย้งกลับไปนะว่า ประเด็นก็คือเที่ยวบินตรงมันไม่ได้มีเยอะนะสิ โอเคสิ่งที่คุณพูดว่าเรามีสนามบินใหม่นั่นคือสิ่งที่ดีนะมันคือความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นแต่เที่ยวบินจำนวนมากที่มาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือในอินโดจีนไปที่ประเทศไทยนะเยอะมากเลยเยอะในระดับที่หาจากประเทศไหนก็ได้ จะหาจากตรงไหนเวลาไหนมันมีเที่ยวบินที่เยอะกว่าแต่ของเรา บางทีมันก็ไม่มีแม้ว่าจะมีอยู่บ้างแต่มันไม่สะดวกหรืออาจจะไม่ตรงกับเวลาที่นักท่องเที่ยวต้องการจะมาสุดท้ายเขาก็ต้องไปที่เมืองไทยนะเพราะนั่นนะคือศูนย์กลางทางการบินในภูมิภาค มันไม่สามารถทำได้ที่จะไม่พึ่งพาไทยเลยอย่างไรก็ตามนะครับคนที่ยังถกเถียงอยู่เนี่ยก็เข้ามาเปิดประเด็นต่อนะครับว่า มันน่าเสียดายที่แพ็กเกจหลายๆประเทศอาจจะสะดวกที่มีไทยเชื่อม แต่กรณีนี้เนี่ยผมมองว่าเราสามารถสร้างแพ็กเกจใหม่ขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องมีไทยแทนโอ้โหได้ไงคุณไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแม่เหล็กหลักๆนะเขาก็บอกนะครับว่ากัมพูชาก็สร้างแพ็กเกจใหม่ขึ้นมาแข่งซะเลยสิ เที่ยวเวียดนามกัมพูชาลาวไหมหรือว่าเที่ยวกัมพูชาเที่ยวจีนตอนใต้อะไรแบบเนี้ย ถ้าเราทำการตลาดได้ดีพอนักท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องแวะไทย ไม่ต้องไปที่ไทยหรือว่าซื้อแพ็กเกจจากทางฝั่งไทยเพื่อมาเชื่อมต่อกัมพูชาอะไรแบบนี้ไม่ต้องมีอะไรแบบนั้นแล้ว แล้วควรจะหยุดคิดว่าไทยคือประตูเดียวของภูมิภาคโลกมันกว้างกว่านั้นเยอะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังมีคนโต้แย้งอยู่นะครับ ก็บอกว่า แต่การท่องเที่ยวที่เป็นวงกลมอินโดจีนมันเป็นที่นิยมสำหรับคนหลากหลายประเทศไงที่อยากจะสำรวจประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้แบบต่อเนื่อง และเผลอๆนะ ปัญหาคือเขาอยากสำรวจประเทศไทยในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดด้วย เขาอยากเที่ยวประเทศไทยก่อนที่จะแวะชมสิ่งที่สำคัญในประเทศอื่นๆ จะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้ไปส่วนอื่นๆของกัมพูชาเลย ไปแต่นครวัดกัน เรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงและนั่งเล่าสู่กันฟังในสไตล์ผมนะครับ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อด้วยนะครับ วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยที่มุมซ้ายล่างด้วยครับ สวัสดีครับ